ลองดูดิ อยู่ไหม อุ้ย อุ้ย นี่ โอ้โห ไม้เดียวจริงรูดไปแล้วมั้ง อุ้ย ไม่อยู่แล้วมั้ง สวัสดีค่ะทุกคน มีความสุข หมายสวย แต่ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่า ไม่รู้มันจะกัดของเราหรือเปล่า ไปะเช็คกันดีกว่าเรา นี่เดินได้ยาวเลยนะ ไปเดี๋ยวเริ่มจากจุดนี้ก่อน มันมันเป็นทางน้ำไหลแล้วก็มีผักตบตรงนี้ อืมผมค่ะต้องตีเลาะริม
ฝ่าย
เฮ้ยอุ้ยไอโดเจ็บ อุ้ยตัวเบลเลอร์เลย ไอชอบเลยโดยตามด้วยอ่ะ
ใช่เลย
เออ นี่นี่จิบเนี่ย ปลาอะไรวะ เฮ้ยเนี่ยมานี่แล้ว มาเราเดินมา รอบนึงแล้วมั้ง
อืม
<laughs> วัดฝั่งนี้มั้งหุย ทุกคน
ไหน
บังเอิญเจอคอกว่ะ
ไหน
ลองตีไหม
จัดไป
มันมีตัวป่ะ แต่ว่าเดี๋ยวรอมันมางี้ก่อนไหม
อืม
นี่มันกำลังเดินหน้ามางี้เนี่ย
ไหนดูหมด
นะ
ดู
ตากล้องว่ามีตัวไหม
ไม่มี น่าจะโดนไปแล้ว
เออ
ส่วนใหญ่อย่างนี้ไม่น่ารอด
ไหนลองดู ไม่มีก็ไม่มี
อืม
<laughs> โดน sniper ไปแล้วหรือเปล่า แต่มันร้อยสวยเลยนะ เป็นก้อนเลยนะ ลองดูดิ อยู่ไหม อุ้ย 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 นี่ โอ้โห ไม้เดียวจริงรูดไปแล้วมั้งอุ้ย อยู่ อุ้ย
อยู่ไหม
อยู่ อยู่ อยู่ในหญ้าเลยวะ
ลากมาลากมา
อุ้ย ไม่อยู่แล้วมั้ง อยู่ไหมอะ
มันนิ่งๆอ่ะ
ไม่แน่ใจว่ะ มันก็หนักๆอยู่นะ เฮ้ย อยู่ว่ะ ไม่แน่ใจอยู่เปล่าว่ะ ทุกคนมาลุ้นกัน อุ้ยอยู่ว่ะ ติดไอ้ลำระเบิดมาด้วย หนึ่งสองสามเฮ้ย หูไม้เดียว ไม้เดียวโคตรดุ อุ้ยกะจะลองตีเฉยๆอะ โอ้ยไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวปล่อยนะ ไม่เป็นไรลูกขอถ่ายรูปอย่างเดียวก็พอ ยักยางแก้คันอมเข้าไปมิดเลยอะนี่ทุกคน ตัวยาวมากแต่ผอมอะ
อืม
นี่ทุกคน แปดสิบหก
เอ็ม เอ็มแมดด็อก
เบสเอ็มวาย เอ็ม Mad Dog
ใส่พี่อะไร
สาย พี อี หนึ่งจุดห้า
อืม
ช็อกอายจ้า
อะไรอะสูตรสองวะเนี่ย
ศูนย์สองคนชอบเยอะมาไงวะ
เรามาตกตรงนี้ได้ด้วยเหรอวะ
เออมาตกเลย ตกปลาหมอเหรอ โห งัดมาทั้งกอค่ะทุกคน
หลังจาก
หลังจากที่
ไม่ได้ตกปลาช่อนมาประมาณ เดือนกว่า
เดือนกว่ามันหาหมายไม่ได้อะ ตอนนี้แบบน้ำในคลองหลายๆที่อะ มันเป็นสีน้ำนมหมดเลยอะ
อืม
สีกาแฟอะ แล้วมันก็ไม่มีปลากัดเลยอะ เออ เพราะว่า ตอนนี้ปลามันก็ออกคอกอะเนาะ อย่างว่าแหละไปที่ไหนก็ส่วนใหญ่ก็จะเจอแต่คอกเดี๋ยวลองตกปลาจรดู อะไรนะ
กอดน้องดิ
กอดน้องคืออะไร
อ่ะเพลงไง
กอดน้อง กอดน้องให้แน่นแน่นแน่น
กอดน้องกอดน้องให้แน่นแน่น
เธอว่าช่วงนี้มันจะมีปลาจรปะวะ หรือมันจับคู่กันหมดแล้ว จิบปลายผัก เมื่อกี้นี้ มันมีจิบอยู่ปลายผักจริงๆนะเนี่ย ใครมีหมายเด็ดๆก็กระซิบบอกเมย์มั่งนะ
เออหรือหมายรับหมายมีเจ้าของก็ได้นะเออ
เออ เออหมายมีเจ้าของก็ได้
เออ
ขอเขาไปตกหน่อย
ไม่เอาปลา
คันเออคันไม้คันมือเหลือเกิน
อืม
ปลาไม่เอา
อืม
ตกอย่างเดียว นั่นนะคอกใหญ่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยไอดู
ไอ้ดูไอ้ดู
เฮ้ยไอดูตัวเบลอเลยเออมันกัดหลังอยู่
ตัวลายเลย เห็นแวบเลยอ่ะ
ไอเออไอดู
หนูถ่ายไม่เห็นว่าตะเกีย ไม่ทันมันเข้าไปแล้วว่ะ
นี่มันเข้ามาอยู่ในนี้มันตัวเขียวเลยมันกัดหลังอยู่มีไอโดว่านู่นนู่นนู่นนะข้อไอโด
อืม
เนี่ย
อืม เอาปะละ
มันกัดรังอยู่ไม่รู้รังมันอยู่ตรงไหนอยู่แถวนี้แหละฉันว่าเนี่ย ไอช่อแล้วมันจะกัดติดไหมล่ะ เฮ้ยอุ้ยไอโดเจ็บ อุ้ยตัวเบลเลอร์เลย ไอช่อนเลยโดตามด้วยอ่ะ
ใช่เลย
เออ ไอช่อนเลยโดวะ ไอช่อนเหมือนไอช่อนเลย แต่มันเหมือนมันตกใจแม่มันแน่เลย จิบตัวเบลล่มเลยเมื่อกี้ เฮ้ย อุ้ยได้อีกแล้ว อุ้ยอุ้ยออกมาจากข้างป่า หนึ่งสองสามวู้ ตัวที่สองจ้า อ๋อ นี่ย้ำเอาจนได้ มันจิบอยู่ในดงเนี่ยเยอะมากเห็นปะ
อืม อมเข้าไปเลยครับ
นี่อมเข้าไปอีกแล้วจ้า ยักษ์ยาง
อืมนี่เดี๋ยวนี้เมมี่เขาทำอีกช่องหนึ่งนะไม่ได้อีกช่องหรอกเขาเรียกไปอีก
โอ้
playlist หนึ่ง
เออ
คุณยายเอมมี่ อ่าตอนนี้ทำออกมาสามตอนแล้วนะ
เออใครยังไม่ได้ดูนะไปย้อนดูได้
ไปย้อนดูได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ชวนคุณยายมาตกปลาด้วย เอาละค่ะทุกคนยังไงคลิปนี้นะคะเมย์ฝากให้ทุกคนนะคะไปติดตามในเพจเมมี่ด้วยเพราะว่าเมย์จะอัปเดตในเรื่องของชีวิตประจำวันนะคะว่าเออไปทำอะไรบ้างแล้วก็จะมีคลิปสั้นลงเกือบทุกวันเลยนะคะก็ไปติดตามกันได้มีทั้งละครสั้นแบบตลกตลกด้วย อ่า แล้วก็นี่เลยค่ะฝากไว้ด้วยนะคะยักษ์ยางแก้คันนะคะวันนี้หมานอีกแล้วเพียงตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเท่านั้นไปหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วประเทศนะจ๊ะเนื้อยางเหนียวนุ่มเหนียวทนทานนะคะแต่ว่ามันไม่ได้แข็งนะทุกคนเนี่ยพอปลากัดปุ๊บ นี่ถึงตัวเบ็ดเลยมันก็ทำให้ติดปลาได้ง่ายนะคะ อ่า ก็จะเป็นหน้ายักษ์แบบนี้เลยนะคะ บางคนถามว่าเออมันมันมันเป็นแบบไหนรูปร่างยังไงนะนะให้ดูชัดๆนะแล้วก็จะมีใบสปรินที่เป็นรูปโล่นะคะเอียงสี่สิบห้าองศาตบน้ำดัง นี่ ตัวเบ็ดแนบไปกับตัวเหยื่อนะคะไม่ติดง่ายเวลาตี แล้วก็คันนี้เลยค่ะ เอ็ม วาย เอ็ม Mad Dog นะเป็นแบรนด์ของเมย์เองนะคะตัวนี้เวทแปดสิบหกนะงานตรงสายปลาช่อนแล้วก็สาย พี อี สีชมพู Hawk Eye หนึ่งจุดห้า ค่ะ แล้วก็ฝาก Subscribe ช่องเมมี่ด้วยวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย